พอคนน่ารักชื่อตั๊ก มยุราขวัญใจชาวประชามายี่สิบปี ความสวยอยู่ยงคงที่ ความดีเคียงคู่ความงามวันเดือนเคลื่อนทุกโมงยามไม่อาจเคลื่อนความงามตั๊ก มยุราคนเก่งแถมอารมณ์ดี ยี่สิบปียังเหมือนเดิมตลอดมาใครๆก็รักตั๊ก มยุราขวัญใจขวัญตามายี่สิบปี Twenty Century ตั๊ก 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 มยุรา พอคนน่ารักชื่อตั๊ก มยุราขวัญใจชาวประชามายี่สิบปี ความสวยอยู่ยงคงที่ ความดีเคียงคู่ความงามวันเดือนเคลื่อนทุกโมงยามไม่อาจเคลื่อนความงามตั๊ก มยุราคน เก่งแถมอารมณ์ดี ยี่สิบปียังเหมือนเดิมตลอดมาใครๆก็รักตั๊ก มยุราขวัญใจขวัญตามายี่สิบปี Twenty Century ตั๊ก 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 มยุรา
โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้
ยี่สิบปียังเหมือนเดิมตลอดมาใครๆก็รักตั๊ก มยุราขวัญใจขวัญตามายี่สิบปี Twenty Century ตั๊ก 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 ตั๊ก
มยุรา
แม่หัวลำโพงปูนปูนแม่หัวลำโพงปูนปูนปูน
นี่เขาจะรีบไปไหนคะ
ตามน้องสาวคุณน่ะสิ เขาหนีไปแล้ว
ฮ่าจริงเหรอ หนีไปไหนทำไมเพราะอะไร
นี่แม่คุณทีละข้อสิ
อืมก็พูดเร็วๆสิช้าอยู่ได้คอยดูนะถ้าน้องของพรเป็นอะไรไปคุณและคุณเอกจะต้องรับผิดชอบ
ครับผมเจ้านาย
อืม อ้าวทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะคะ
หักใจเถอะครับ ท่านเสียไปแล้ว คุณพรยังมีผมอยู่ทั้งคน ทำใจให้สงบ เรื่องทางนี้ปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการ ส่วนคุณผมจะไปส่ง พักผ่อน รอวันที่คุณจะได้ผู้คุ้มครองคนใหม่
ยังจำได้หรือเปล่า
ที่จะมาทำหน้าเต้ยทุเรศ
นี่หยุดนะเจ้า
ฉันไม่หยุดจะทำไม
เจ้า เจ้านี่ปากจัดจริงๆ คนร้ายๆอย่างเจ้า มันช่างเหมาะสมกับผม
นี่แกจะมาทำอะไรฉันนะ แก แกไม่ได้ลูกพ่อแม่ทิ้งไง
ทำไม
แกไอ้พุทธแกไม่ได้ลูกเหลือขอไอ้ลูกพ่อแม่ทิ้ง มันต้องสูงค่ะ แล้วบางครั้งเนี่ยนะคะ มันก็ต้องมีพฤติกรรมแอบแฝงซ่อนเร้นอยู่ด้วยค่ะคุณนายคะนี่เจอแน่ๆนี่หุบปากสักทีได้ไหม แล้วบอกมาสิว่าแกต้องการเงินเท่าไหร่ เพื่อแลกกับกุญแจพวงนั้น
ยกโทษให้โกยทองด้วยนะโฉมศรีนะ
นี่นี่นี่แกคุณ แกแกแกอย่ามาทำบ้านะจะมาส่องในจุดสี่ห้าซะเลย
ผมยังต้องคิดว่าเธอหวังจะเอาสมบัติของผมแน่ๆเลย มีอย่างผู้หญิงเลยเจอหน้าผัวถามหาที่กุญแจ
เห็นไหมคะก็จำดิฉันไม่ได้
คุณบอกเขาสิบอกทุกคนเลยว่าผมไม่ใช่บอกไป
โธ่คุณกอยทอง
มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้นะกูไม่ทำอะไรมึง ไป
ใจ ก็เกิดมาเป็นกะลา
ก็หนูไม่รู้
นางคนนี้นี่ ตัวแกเป็นบ้าอะไรแกยังไม่รู้แกจะให้คนอื่นเขารู้ได้ไงฮะ
ก็หนูไม่ทราบว่าหนูเป็นบ้าอะไรอ่ะคุณนายทราบว่าหนูเป็นบ้าอะไรคุณนายก็บอกหนูสิคะหนูจะได้ทราบ
เอ้ยนางคนนี้นี่พูดจาวกไปวนมาพูดไม่รู้เรื่องไหนไหนไหนใครรู้บ้างว่ามันพูดอะไรไหนแจ้งให้ฟังหน่อยเออนับวันจะบ้ากันทุกที ทำไมคะพี่ ทำไมพี่ถึงใจร้ายอย่างนี้ ทำไมพี่ไม่เห็นใจฉันที่เป็นแม่แม่ที่ไม่เคยได้ใกล้ชิดลูกเลย พี่เป็นพ่อพี่น่าจะรู้สึกความรู้สึกนี้ดีได้มากกว่าใครๆแต่ทำไมอะคะทำไม
กว่าจะไปเสร็จนะนะ
นี่ ทำอย่างนี้ทำไมฮะ ฉันทำอะไรแกล้งเด็กสิภาคภูมิใจนั่นหรือไงฮะนี่อย่ามากล่าวหาใครลอยอย่างนี้สิ มีหลักฐานไหมว่าฉันแกล้งเด็กนั่นน่ะ ถ้าอยากมันดันกันนักนะก็อย่ามาเหยียบหัวคนอื่นเธอก็เหมือนกันถ้าอยากจะเป็นเบอร์หนึ่งจนตัวสั่นแล้วคอยทำลายคนอื่นอย่างเงี้ยไม่ทำให้เธอสมหวังหรอกนะนอกจากจะตกต่ำไม่มีปัญญาจีบผู้หญิงต้องล่อลวงผู้หญิงเข้าโรงแรมด้วยวิธีโง่เขลาแบบนี้ปรยา ฉันไม่รู้นะว่าพ่อแม่เนี่ยเลี้ยงลูกสั่งสอนลูกกันมายังไง ลูกถึงได้เป็นแบบนี้ ตำแหน่งคุณหญิงของคุณนะนะหรือว่าสิ่งต่างๆที่คุณพยายามอยากจะได้มันมา ฉันสงสัยว่าคงจะอด
จริงๆนะเธอต้องการให้มันเป็นอย่างแบบนี้ใช่ไหม
อะไรอะไรอะไร โอ้ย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 
ฉันบอกให้กลับบ้านไป คุณ ปลาง กลับบ้านไปซะ ขอตายซะดีกว่าที่จะมีแม่เป็นคนปิ้นป้อนยอมนะ ทำไมพูดจากับฉันอย่างนี้ ฉันเป็นแม่เรา
เปรียบเสมือนเดือนในหมู่ดาว เป็นทอแสงพราวอยู่บนฟ้า ทุกลีลาทุกท่าทางทุกทุกอย่าง ของเธอ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ณที่นี้และก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
สวัสดีค่ะ
ครับ
ต่อไปนะคะได้แก่หมายเลขสิบสามคุณพรทิพย์นาคหิรัญกนก Little Duck Hotel ส่งเข้าประกวดค่ะ และต่อไปนะคะ คุณพรทิพย์นาคหิรัญกนก Little Duck Hotel ส่งเข้าประกวดและคุณพิมพิไลชัยโยน้ำมันพืชมรกตส่งเข้าประกวดค่ะ แหมเราเลยเตี้ยไปถนัดเลย
ก็บอกแล้วให้ไม่ผมยืนใกล้ๆก็ไม่ได้
อ่ะคุณพลากรมายืนไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไรแล้วครับ
และต่อไปนะคะได้แก่
ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเราก็ต้องคุยกับเธอก่อนครับคุยเลยครับ
คุยเลยเหรอ อ้าวอ้าวคุยเลยก็ได้อ้าวคุณพลากรยืนตรงนี้ดีกว่า
อ้าวไปครับ เบียดกันอยู่นั่นรองอันดับที่หนึ่ง ประจำปีนี้ได้แก่หมายเลข หมายเลข สี่สิบหก นางสาวปริยนุชบานประดับและนางสาวไทยคนใหม่คือคุณพรทิพย์นาคหิรัญกนกครับขอแสดงความยินดีเธอได้เป็นนางสาวผิวเนียนอีกด้วยตำแหน่งหนึ่งครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะวันนี้เราได้ตำแหน่งนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
มยุราธนะบุตรจากภาพยนตร์เรื่องพ่อปลาไหลแม่พังพรค่ะ
แล้วซี่ที่ครูแม่พ่อกับแม่
ป้ายุ่งไหนนะความคิดถึงแล่น
รางวัลผู้แสดงประกอบยอดเยี่ยมฝ่ายหญิงได้แก่ จากภาพยนตร์เรื่อง พ่อปลาไหลแม่พังพรมยุราธนะบุตรค่ะ
ขอแสดงความ
เชิญเลยค่ะ
ความยินดีกับคุณมยุราด้วยนะครับ
ดีใจด้วยจริงๆค่ะ
วันนี้สวยเชียว
พี่สวยทุกวันนะ
จับใจเมื่อยามได้ชม สมดังคำโจทย์จัน เพราะเธอนั้นงามเกินกว่าใคร เกียรติขจรล่ำลือชื่อ
เกียรตินั้นคิดว่าคงจะต้องปล่อยให้กับพิธีกรอีกท่านหนึ่งซึ่งก็ จะปรากฏโฉมบนเวทีตรงนี้สักหน่อยนะฮะ จะอยากจะให้ท่านได้พบกับคุณมยุราธนะบุตรครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะแหมมัวไปทักทายแขกอยู่ข้างล่างนะคะเอ่ออยู่ด้านหน้าเวทีตั้งนานขอบคุณมากนะคะคุณวิทยวัฒน์คะ เป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะคุณออนอนงปัญญาวงศ์นะคะเธอจะมารำสาวไหมค่ะเชิญชมได้เลยค่ะ
และนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้แก่หมายเลข ยี่สิบเอ็ด นางสาวออนอนงปัญญาวงศ์ครับและรองอันดับหนึ่งก็คือหมายเลข ห้าสิบห้า นางสาวจิราภาณลำเลียงครับ
ค่ะ
ได้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
เราสามคน คุณยโยลดาวรองหานามคุณมยุราธนะบุตรและผมวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศก็เห็นที่จะต้องกล่าวอำลาแต่เพียงเท่านี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะเราก็คงจะต้องกลับมาพบกันใหม่ในปีหน้านะคะ
ครับ
บนเวทีประกวดแห่งนี้แล้วคงจะมีอะไรอะไรเปลี่ยนไปอีกหลายๆอย่างนะคะมีสาวงามที่เข้าประกวดวนเวียนกันเข้ามาทุกๆปีนะคะ
ครับ
สำหรับปีนี้เราคงจะต้องลาท่านผู้มีเกียรติไปก่อนนะคะพบกันใหม่ปีหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
กิริยาน่าชม สำเนียงท่วงที เปรียบเสมือนเดือนในหมู่ดาว เด่นทอแสงพราวอยู่บนฟ้า